สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมในขณะนี้นะครับ มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งตลาดนัดไทยลาวนะครับ อยู่ด้านหลังของผมนะครับ ซึ่งเป็นตลาดยามเช้านะครับก็สิมี ทางพ่อค้าแม่ค้าฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ มาขายของนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ เดี๋ยวพาไปย่างเบิ่งนะครับ บรรยากาศเช้าๆหนาวๆจักหน่อยนะครับ <laughs> ไปเลยครับ
มันจะมีของเยอะทุกอย่าง ข้างนอกเดินเข้าไป
ตลาดนี้ก็เพิ่นสิขายฮอดประมาณ 10 โมงนะครับเอ้ยประมาณ9 โมง 10 โมงเพิ่นก็เริ่ม เลิกกันแล้วนะครับ อันนี้นี่เป็นพ่อค้าแม่ค้าของฝั่งไทยก่อนนะครับ ฝั่งลาวสิอยู่ส่วนพุ่นนะครับ ผู้ที่เพิ่นข้ามมา
เสวนาอยู่
ไม่หยังครับอันนี้นะ
ข้าวเกรียบปากหม้อไส้หมูจ้ะ กล่อง30 บาทค่ะ
เอากล่องหนึ่งครับ ปากหม้อ ครับ เพิ่งย่างเข้ามาก็เสีย30 บาทแล้วครับ ได้อาหารเช้าอาหารเช้า
ที่แม่นั่นแหละ
เนื้อวัว <laughs> เนื้อวัวสดๆครับ เนื้อวัวสดๆ อาหารทะเลก็มีนะครับ อาหารทะเล มีหลายอย่างครับ มีทั้งเสื้อผ้าก็มี อาหารก็มีผักมีครบเบิดนะครับ อันนี้เราสิบ่ค่อยเบิ่งหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางของที่มาจากฝั่งลาวดีกว่านะครับ
โอ้ข้าวเบิดครับ เป็นได้ไรครับสบายดี
ผัดไทย อ๋อ ปลาน้ำโขงบ่ครับอันนี้นะ
ไข่ปลาโลจักบาทจ้า
ไข่ปลาโลละ80 บาทจ้า 5 โลนะคะได้ค่ะ
อันนี้อันมาจับตัวใหญ่ขึ้นซิ่งไงเนี่ย เอาสองตัวนี่แหละ
นี่นะนี่นะ
ไข่ปลาบ่
ไข่ปลายี่สกค่ะโอ้เอามาให้อีกเนี่ยเด้อ เอาเศร้าก็ได้
ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อาหารทะเล
ราคาเก่าบ่
สุดท้ายนะครับอันนี้สิเป็นแม่น้ำโขงนะครับทางหลังนี่ครับ เดี๋ยวเราย่างเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน เดี๋ยวมาย่างเลาะเบิ่งทางนี้ก่อน หมากข้อ
โคเลยบ่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวโคยัง เอาปนไปเลย
จิ้งหรีดแมงสะดิ้งก็มีนะครับ ถุงเท่าไหร่ครับอันนี้นะ
เขาเอาหมดแล้วจ้ะ
โอ้
120เหลือแต่สดิ้ง 100
โอ้ถุง 120 ถุงละโลบ่ครับ
ถุงละโลจ้ะ
อืม ครับ ถุงละ120พี่น้องนี่บรรยากาศเด้อพาเลาะเบิ่ง อันนี้สิยังเป็น พ่อค้าแม่ค้าของฝั่งไทยอยู่เด่น ข่ามักนาว นาวโลละ50 บาทโอ้
ต้องสินักแท้กระสอบ
หนูนาบ่ครับอันนี้นะ
แม่นหนูรถเกี่ยวเข่า หนูรถเกี่ยว
โลละ80โลละ100คั่วมาให้เรียบร้อย
ซื้อหนูไหมคะ
ซื้อไปปิ้งเลยเลยครับ
เอาอีตาบ่เอาบ่แต่ปลาคอนนะ
อากาศยามเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆ
เราก็มาจะว่า
เพิ่นเพิ่ง เริ่มเปิดได้สาม เพิ่นเปิดแต่วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับมื้อนี้เป็นวันพฤหัสเพิ่งเปิดได้สามมื้อแบบเปิดให้ พ่อค้าแม่ค้าทางฝั่งลาวข้ามมาขายอยู่ไทยนะครับเพิ่งเปิดได้3มื้อสามเทื่อนี้เนาะ เปิดได้3เทื่อนี้ โอ้กิโลตัวนี้ กองเท่าใดครับกิโลอันนี้
อันไหน50 บาทครับพี่น้อง
50 บาท
มันใส่ได้โดนนะ
หอย น้องวัวบ่
เป็นเลย
หมากกระบกก็มี
ลูกสาวขายโลละ100ผู้ใด ค่อยน่ะอยู่แต่พี่เจ้าของลูกค่ะ ได้หลายจะบ่ไหม
จานใหญ่40 บาท หมอลำเปิดหมวกก็มีนะครับ
อุ่นนะลูกสามคนนั่งยิ้มกันใส่ลาย ใส่ลายย่ำใส่กระวังไว้ เมียแม่หา
สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ
เอาหลายสบาย
อย่าติดลิขสิทธิ์เด้อ
กันแวหาเพียงน้องนา
หนังเข้มหลายๆนะครับหนังเข้มนี่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวหน้าหนาวคนกินหนังเข้มได้
นั่ง
เป็นไง
มันย่างมาไกลขนาดนี้
รู้เท่าไหร่ครับหอยอันนี้นะครับ
หอยโลละ120
หอยยังครับอันนี้ หอยเดือ
นางขายจานเถอะเลยนางนี่50กับ100มีไอตีละอีกเดียว นี่ไปยอดข้าวก่อนนะขายต่อนี้ จานจ้า50กับ100
ปูแดงว่า ใส่กับปูแดง ปูแดง ปลาแดกก็มีเลยพี่น้องเป็นไฮเลยเด้อ ปลาแดกปลาร้า ฝั่งนี้ส่วนหลายสิเป็น เพิ่นข้ามมาจากลาวก็มีนะครับ ฝั่งในๆนะ
ไปลงครับนอนไอแม่อยู่ รถ120ครับมาไหมครับ
ตัวใหญ่นะครับ
ครับผม
โอ้กุ้งตรงนี้
แกงไปวัด ค่ะแกงไปวัด อันนี้ผักกระปูค่ะ เขาขาย250เลยเขาขายไปยังขายไปขาย
อาหารครับซุ้มปลาซุ้มอาหารพื้นบ้านก็มีหลายนะครับเพิ่นเอามาขายเนาะ ซุ้มสัตว์ป่าสัตว์หยัง
เดี๋ยวได้จ้ะ
อ้าวเขยาวเขยาว
อย่ามาบอก มาเด้อ มีเงินทอนเจ้าเด้จะว่าเบรกพานนะ
หอย หอยหลายๆพี่น้อง มาหอยเดือได้เนาะเพิ่นว่าเนาะตอนถามตอนนั้น เด็กน้อยแนมเด็กน้อยแนมคุยน้ำไผว่า <laughs> สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วยังอยากอายๆอยู่วันนี้ต้องเปลี่ยน เวลาถ่ายคลิปนี้ เวลาถ่ายคลิปต้องเอาแบบ small talk เหน็บหูไว้เนาะคือกันกับเฮาคุยโทรศัพท์นี่นะ <laughs> บางเทื่อถ่ายไปคุยไปก็อยากอายอยู่ได้อ ฝั่งทางในสิเป็นมาแต่ลาวนะครับเดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ อันนี้ยังเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งฝั่งไทยอยู่นะครับ ที่เพิ่นข้ามมา เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งครับของฝั่งลาว ตลาดพี่น้องฝั่งลาวสิประมาณนี้ สิมาในนี้เพราะว่า ของเพิ่นข้ามมาเพิ่นเอาเรือขี่เรือข้ามมานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางข้ามเพิ่นนะครับ นี่ อันนี้เป็นถ่านนะครับถ่านมาจากฝั่งลาวนะครับ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับเพิ่นขี่เรือข้ามมาเพิ่นก็สิขนของขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ขนของขึ้นมาก็สิมีตำรวจมีทหารนะครับมา ตรวจไว้ตรวจหันตัวนี้นะครับ เพิ่นข้ามมาเพิ่นก็ ส่วนมากเพิ่นสิถือแต่ของมาขายก็สิบ่ค่อยมีโต๊ะมีหยังมานะครับสิเป็นประมาณนี้นะครับ หลาย อืม หอยหน่อไม้หนู หนูนาบ่ครับอันนี้นะหรือว่าหนูหยัง โตะ อืมหนูหวายบ่ครับ ตัวละ100
นี่ตั้งเจ้าแม่นบอก เอามานั่งเลย อ๋อละนี่เลย
อ๋อหมักหอย
เอาข้าวมันจะหาจ้ากันตัว
หลายเนาะของมาหอยเพิ่นก็หลาย
ถ้า10 ปีเนาะเอาสามคนละเฮานะ
4318อยู่หน้าบ้านพัก
หนูหวายบางอย่างนี่บ่เคยกินจักเทื่อ ปูหยังครับอันนี้นะ โอ้ ปูแดง โอ้ย อันนี้ก็มี โอ้ไปแล้วไปแล้วตัวนี้ รอดแล้วกูรอดแล้วกูเพิ่นว่ากระปูวะมันกำลังหนีบางใหญ่ <laughs>
วางเราก็ขาย
กระแตวันนี้นะ
เอามาตั้งเอาคนยางในได้คนยาง
ขายแน่ใดครับอันนี้นะ
จ้าตัวละ100 จ้า
โอ้
กระแตของปลาของเรา
ครับ มาแต่พุ่นบ่ครับ
ตัวเราตัวยังก็เลือก
กระแตมาแต่ลาว ตัวละ100อืมยังไง ยังไงมาขายกบบ่ <laughs> อืม
50 บาท อันนี้เด้ นี่เด้ คักแหละ
เห็ดบด
อันนี้80ใช่ละอันนี้40
เนี่ย อันนี้เป็นของพี่น้องมาจากฝั่งใต้นะครับ
จะไปจะก่อยเลือกเอาให้มันเต็มโล50 บาท50 บาท
เนี่ย
เอา
50 บาทมันละเมิดบอกผู้เดียวนะ
เอาบ่หมดก็ขายไม่เป็นแล้ว
<laughs>
โลนึงเลยไม่ไง
ฟ้าเห็ดสมาหลายแถวนี้
<laughs>
คุณนะ
เออ 30 บาท
โอ้ อ๋อ อืม อ๋ออันนี้ยังหลาย หนูมันอยู่ในภูบ่ครับอันนี้นั้น
มันเป็นหนูป่า
โอ้หนูป่า
บ้านค่อยมันธรรมชาติยังหลาย
ครับ
จะเอามาปั้น
ไปยิงเอาบ่ครับหรือว่า
อันนี้มันใส่กระลับเขา
โอ้
อันนี้มาแล้วมาแล้ว
หนูป่าบ่เคยกินจักเทื่อเคยกินแต่หนูพุก <laughs>
ปูเด้อหอยเด้อ ปลาเด้อ
ปลาซิ่งก็มีนะครับ
ถุงเท่าไหร่คะอันนี้ฮะ
ถุงละ50นี่นะคะที่บาท
ย่างไประวังไปนำเด้อพี่น้อง ครับ มีแต่ตัวอ้วนๆครับโทษ เอาหลีเพิ่นซะก่อน เอาแม่บ่ไปผมไปก่อนเด้อ เฮ็ดอันนี้ไหม สะออนเฮ็ดอันเฮ็ดหยังเฮ็ดจักเพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังบุ นี่เฮ็ดอันนี้พี่น้องหลายครับ ถามมาแต่ลาวนะครับ แม่นหยังครับอันนั้น <laughs>
น้ำโขงกระซังน้ำโขง เอามาขาป้อมเด้อ10 บาท10 บาท เอาเลยครับโล180ลูก
ยังสดๆอยู่เนาะครับ
สด
งับๆเลย
ปลาไม่สดนะแต่ไม่ตาย ปลาบ่สด
<laughs> ปลาบ่สดแต่ยังบ่ตาย
เอาไปหา จะว่าตายบ่ไหน หลายนะครับแถวบ้านเนาะ บ่หลายฟองบ่ละ
ราคาเพิ่น อยู่ใกล้เติบเด้นี่
ขายโลละ50 บาท
เผือกนี่ เผือกของมันนะครับ ตัวใหญ่เลย
แห้งนะจ้า เฮ้ย450นะ เออเอาบ่เอาพอน้ำเจ้าหักอัน50 บาท นั่นแหละมันแพง ถุงละ20จ้ะ3 ถุง 50ก็ได้
หนูหลายๆเนาะเพิ่นเอามาขาย หนูหวายบอกว่า หนูหวายหนูอยู่ในภู <laughs> บ่เคยกินจักเทื่อเนาะจักสิเป็นแนวใด อืม ลืม
ซื้อไปทูล่อสิได้
<laughs> ครับของอัน พ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งลาวก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอันตั้งอีหยังนี่ก็สิเป็นของฝั่งไทยแล้วครับ อันนี้ครับยังลาวอยู่
เดี๋ยวค่อยพาไปมัดปะ อันนี้ถึงนะ ไปน้ำหลังค่อยมาเด้อเจ้าเด้อมันละหลงเลยนายแล้ว
พื้นจักบาทสารนะ
สารนะว่าพื้นละร้อยโต
มา เออ
กันลง
ข้าวปุ้นแห้งวะ
สินข้าวปุ้นบ่ครับอันนี้
จ้าเส้นข้าวปุ้นแห้งจ้า
กระปุ้นแห้ง
ถุงละ100จ้ามี12มัดจ้า
มัดเท่าไหร่แล้ว
เป็นมัดมัดละ10 บาทจ้า6 มัด50จ้า
10 บาท อ๋อ
มัดละ10 บาท 50 บาท
เมื่อยนั่ง
หอม
ไม่ให้โทษเจ้าเลยบ่
ครับ ทำหน้าทำหาไม่เรียนบุษอนแล้วเนี่ยนั่งคนนี้นะ
นี่จะเป็นผ้าแล้วครับอันนี้อาหารสิเบิดแล้วอาหาร โอ้ บนนี้ก็มีนะครับบนนี้อันบนแคม ริมน้ำโขงนะครับสิอยู่ช่วงหลังๆคนบ่ค่อยย่างเด้นี่ สงสัยไปอยู่บ่อนแรกโลดแบบ บ่มีบ่ลงบ่มีบ่ลงบ่อนที่ผมพาไปย่างตอนแรกนะ บ่มีบ่ลงเลยก็เลยพากันมานี่แต่ว่าในนี่คนบ่ค่อยเห็นครับเพราะว่า คนย่างสิอยู่โซนนี้เนาะ อยู่โซนทางใน แต่ว่าเพิ่นออกมานั่งอยู่ทางนอก ข้างนอกอาหารก็มีคล้ายๆกันครับ มีหมากหอยมีเห็ด มีปลามีหน่อไม้ โซนนี้คนบ่ค่อยย่างนะครับน่าจะขายบ่ดีส่ำโซนที่พาย่างครั้งแรกนะครับ ย่างรอบแรกคนหลายกว่านะครับ อันนี้ก็สิเป็นตรงที่เพิ่นข้ามมานะครับ บนเพิ่นข้ามมาก็มาตรวจบัตรมาอย่างอยู่นี่ซะก่อนนะครับ จุดตรวจค้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้ามมาก็มา ไอ้หยังก็มาแบบ มีบัตรมาเฮ็ดหยังให้มันถูกต้องนะครับ แล้วจั่งกลับ เอ้ย ข้ามมาขายครับ ฝั่งนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วนะครับก็เป็นของไทยๆแหละแต่ก่อนนี่ของขายสิเต็มนะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่งเปิดใหม่ของรถ ยังบ่ทันได้ขายหลายนะครับยังบ่ทันได้มาขายหลายนะครับ ครับ <chuckles> บนอันขาย ดอกไม้ก็มีเด้อซุมพันไม้ซุมอิหยังนะครับ เดี๋ยวพามาย่างเบิ่ง มันขายพันไม้ครับก็สิมีพันหมากนั่นหมากนี่ดอกไม้นะครับ ฝั่งนี้โอ้ นี่ก็สมุนไพร ป๊าด
เอาเลยนะครับ
ต้นนี่แหละครับอันนี้ต้น
ต้นละ 60 บาทครับ
โอ้
เป็นพันธุ์โบราณนะครับเด้อ
คันซุมนี้เด้อครับ
อันนี้หางกระรอก ผมขายโลกระถางละ150ครับ
โอ้ส่ำนี้หน้าทาง150บ่ครับ
อันนี้หางกระรอกต้นละ150
อื
อันนั้นจะเป็นพันธุ์ไอ้พื้นเมือง
ม โอ
พันธุ์โบราณครั้บ
ต้นละ60ต้น 150
อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์มันครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์โบราณ
โอ
มั้นจะเป็นหัวไปหัวมันหัวนกเข้าเลยครับ
ครับ ครับผม
สูงประมาณนี้แหละเสานี่แหละ
สูงเนาะ <chuckles>
แค่พันธุ์โบราณจะสูง
นี่พันหางกระรอกติ
อันนี้เกียรติแจกคือหางกระรอกครับ
อืม ครับ
อันนั้นมันจะมี5แจก6แจกจะเป็น
ขายอย่างเดียวนี้นะ
โบราณ
ครับ
โอ้ยมาไม่มาไพ่ มาหลอกมาหลอกขายมา
เดี๋ยวย่างรอเบิ่ง นี่ก่อนนะครับ
มาเลี้ยว
รู้สึกว่าต้นสมุนไพรมีหลายเดะนี่
ก็ได้เลี้ยวแล้วเขาก็ได้ก็ยืนด่า
อันนี้ก็แม่นบ่ป๊าดต้นใหญ่ ต้นเท่าใดครับพ่อใหญ่อันนี้ ต้นละ50 บาท อืม โอ้สูงเติบเดะนี่เนาะ
ต้นกับ90จ้ะ
<chuckles> พันธุ์หยังครับพ่อใหญ่
หางกระรอก
หางกระรอกบ่
เป็นปู่เป็นแม่แล้วเป็นแม่เมื่อแล้ว
ต้นแม่เบิด
แล้ว
อืม ต้นใหญ่อันนั้นเด้ซะครับ ละ50อันนี้ต้นละ50โอ้ต้นละ50พอซื้ออยู่เด้อพี่น้อง มันหัก อ๋อ กำลังออกดอกมันหักอยากมีในแหละครับพี่น้อง สงสัยมันอยากผสมกัน ใช่ นี่ต้นน้อยต้นละ20 บาทครับ <chuckles>
ต้นน้อยต้นละเจ้า
เออ
พักผู้ชายปะยาย อันละเจ้าครับผม อันละเจ้าบาท
ไม่ ธนพร มณีจันทร์ประกายดาว โอ้ดอกไม้ก็หลายนะครับต้นไม้หลาย ต้นไม้หลายสมุนไพรก็หลาย <chuckles> ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่รับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมนะครับ ฝาก ติดตามอีกจักช่องหนึ่งในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ